แม่รู้ไหมใครเป็นคนสนับสนุนให้ซื้อเครื่องบินรบกริพเพนที่ไปทิ้งไข่ที่กัมพูชา
คุณวิโรจน์ใช่ไหม
ใช่
ก็ยังก็ยังขอบคุณเขานะคุณวิโรจน์ยังขอบคุณ
ครับ ใช่
ยังมีวิสัยทัศน์ที่ดี
เพราะฉะนั้นที่บอกว่ามีคลิปสั้นบอกว่าพรรคประชาชนอยู่ตรงข้ามทหารนี่จริงเลยแต่แม่เราสนับสนุน
เดี๋ยวนะ
ภารกิจที่จะ
กริพเพน โครงการเขามีเขาได้รับตัวกริพเพนมาเนี่ย ผมว่าก่อนที่พรรคอนาคตใหม่คุณจะเริ่มด้วยนะ ไทม์ไลน์ของเขาก็คือ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ครม.อนุมัติจัดซื้อ งบก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านบาท ได้กริพเพนหกลำ ส่งมอบล็อตแรก ปีห้าสี่ เจ็ดกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ กริพเพนหกลำแรก บินตรงจากสวีเดนสู่สนามบินสุราษฎร์ กองบินเจ็ด และมีนักบินไทยหนึ่งคนร่วมในขบวนนั้นด้วย นะผมจำชื่อไม่ได้แต่ผมได้ข่าวแล้วผมได้ดูได้ดูคลิปดูข่าวอยู่ช่วงนั้นปีห้าสี่จำได้ ล็อตที่สองอนุมัติซื้อเพิ่มอีกหกลำปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า กำหนดส่งมอบ ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกถึงห้าสิบเก้า หกลำ ตอนนี้ ไทยเรามีกริพเพนประจำการอยู่สิบสองลำ ปีห้าเก้าเราได้กริพเพนครบสิบสองลำแล้ว แล้วมาดูไทม์ไลน์ของ พรรคส้มดู ปีห้าเก้าเราได้กริพเพนครบสิบสองลำ แต่พรรคส้มเคลมบอกว่า มีส่วนอนุมัติ มาดูกันครับ มีนาคมสองห้าหกหนึ่งอ้าวกริพเพนสิบสองลำได้มาตั้งสองปีแล้วพรรคอนาคตใหม่ก่อตั้งปีหกหนึ่ง ศาลรัฐธรรมนูญยุบพรรคอนาคตใหม่ปีหกสามตั้งได้สองปีโดนยุบพรรค แล้วก็มาก่อตั้งพรรคใหม่ มีหัวหน้าพรรคคนใหม่ชื่อพิธา ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสาม พอมาปีหกเจ็ด หกสาม หกสี่ หกห้า ห้าปี ศาลรัฐธรรมนูญ ยุบพรรคอีกแล้วครับ ยุบพรรคก้าวไกลสองห้าหกสาม และปีสอง และปีสองห้าหกเจ็ด ก่อตั้งพรรคใหม่อีกครับพรรคประชาชน ดูครับกริพเพนเขามีมาก่อนอนาคตใหม่ก่อนก้าวไกล ก่อนประชาชนจะมา มาเคลมว่าคุณมีส่วนร่วม เคลมเก่งเหมือนเขมรเลยครับ
แม่รู้ไหมใครเป็นคนสนับสนุนให้ซื้อเครื่องบินรบกริพเพนที่ไปทิ้งไข่ที่กัมพูชา
บอกตรงๆ
คุณวิโรจน์ใช่ไหม
ใช่
ก็ยังก็ยังขอบคุณเขานะคุณวิโรจน์ยังขอบคุณ
ครับ ใช่
ยังมีวิสัยทัศน์ที่ดี
เพราะฉะนั้นที่บอกว่ามีคลิปสั้นบอกว่าพรรคประชาชนอยู่ตรงข้ามทหารนี่จริงเลยแต่แม่เรา
โอ้โห เป็นยังไง